โอ้ บรรยากาศยามเย็น หลังจากเช็คเที่ยวเช็คอะไรกันเรียบร้อยครับวันนี้ก็จบที่ยี่สิบเจ็ดเที่ยวครับผม เสียตินก็กลับบ้านแล้วแต่สำหรับคนนี้ไปไงมาไงมาโผล่เนี่ย ฮะ พี่ ไปไงมาไง
มันมีแต่รูปตอนเนี้ย
โอ้มาถึง มาถึงก็
ไม่รู้ว่ารถเขาเป็นยังไงแต่ว่า
ซัดใหญ่เลยดูดิ
หิว
อู้หิว
พี่พี่อ้ำได้ยี่สิบเจ็ดใช่ไหม
อู้ ยี่สิบเจ็ดครับ
ชนะเขา
แต่เขาว่ารถเนี่ยใช้งาน
อ๋อ ยี่สิบเจ็ดวันนี้ได้ยี่สิบเจ็ดเที่ยว
ออกได้ปีหน่อยๆ
ถ้าลงไปเอาพร้อมกันอีกก็ยี่สิบแปด
เหยียบมาอย่างแรงอ่ะ
นายักษ์ต้อง
ไม่รู้ว่า
<laughs> เขาเรียกว่าวัดเฟือง
เหยียบมาจอด
<laughs> วัดเฟืองดู
อ้าวไม่ถอดล่ะ
นะ
ไม่ถอดล่ะ
อุ้ยเขาถอดวัดกันเรียบร้อยแล้ว
อ้าวต้องถอด
อืม พี่ ไปทั้งวันนี่ไม่ได้กินข้าวเลยอะ
กิน
อะไรโอ้
แต่ตอนเย็นเนี่ยหิวอีกแล้ว
<laughs> พี่วุฒิกินยังไงก็กินไม่อ้วนเนี่ย ไปไหนมานี่
ไปดูรถมา
ดูรถที่ไหน
ตึก
อ๋อรถใหม่บ่
รถใหม่แล้วทง ลงรถใหม่เนาะ
ไม่แกะกล่องเลยพี่ ตกจากศูนย์เลยอะ
ไม่จะเหยียบพัดไม่เข้า
นี่อ๋อไปไกทงบ่ ใหม่จะเหยียบคันไม่เข้า <laughs> ไม่จะต่อใหม่หรือว่าจะอะไร ฮะพี่วุฒิ
มือสอง
มือสอง อ๋อรถรถเขาประกอบไอ้รถบ้านที่เขาใช้งานแล้วนี่บ่เขาเขาจะขายต่อ
รถเนี่ยรถรถ
รถ
วัสดุก่อสร้าง
อ๋อโอ้โหถ้าบอกว่าวัสดุก่อสร้างไม่ต้องถาม
ดำไม่
<laughs> ไม่ต้องสืบเออรุ่นนั้นน่ะ
ดำดำดำก็ไม่ชัน
อืม
แน่นอนเลย
ดี
ดำก็จะอยู่ประมาณเนี้ย
ดีนะเหยียบเข้าไปพี่ไม่เจอปูนอัดอยู่ตรงคันเร่งอะ
ภายในแบบ ไม่มีอะไรเหลือเลยภายใน
เหรอ <laughs> เท่าไหร่เนี่ยราคาเท่าไหร่
สามสิบ สามสิบหก
โอ้ ทำไมเขา
มันเป็นคลัตช์ธรรมดาไงมันไม่ใช่คลัตช์ลม
บอ โอ้ รุ่นไหนพี่
ซูโม่
อ๋อซูโม่
อยู่อำเภอไหน
อืมแต่ว่า ดีมันก็สีสวย
อืม
ดำหกตัน
โอ้กระบอกใหญ่เลย
อืม
อะไปเอา
เครื่อง
อืม
อำเภอไหน
เทอร์โบ
ไปเอาอำเภอไหน
สตึก
ดึก
เอาไงอ่ะ ไม่เอา
ไม่เอา
โอ้ไม่ผ่าน
เอามาไงขับยังไงล่ะ ฝุ่นอย่างงี้
อืม
มันเป็นอะไรมันเข้า
ฝุ่นเข้า
เอามันมีเอนะ
นี่ แต่ว่ากระจกมันปิดไม่สนิท
ก็ทำ
โอ้อย่าว่าแต่กระจกลูกยางไม่รู้จะ <laughs> ประตูปิดเข้ามาลูกยางไม่รู้จะสนิทหรือเปล่าเนอะรุ่นนั้น
ให้ให้ถ้าวิ่งได้ยี่สิบห้าเที่ยวก็อายว่ะ
โอ้เก็บเยอะ
อ๋อ
คนขับไม่สู้หรอก
เอาพี่ แล้วไอ้
ไม่มีพี่คนขับคนหนึ่งนะพี่เฮิร์นอ่ะ
หาทัพพีในนั้นหน่อย หายไปไหน
เหินนะ
นั่นแหละ
ดูแล้วไม่สู้หรอก รถมันขับยาก
ไม่ถ้ามีรถอ่ะให้ไอ้พี่เฮิร์นขับอ่ะแกดูแลรถดี
อืม
นอนบอก
เอาก็มันขับรถใครอยู่ไหนเต้ไม่ใช่
เหินไหนเหินจะรวย
ไม่เฮิร์นผม
มันขับรถเสียเต้อยู่ไม่ใช่เหรอ
นี่ตัวเท่าตัวใหญ่กว่าพี่ฮิงอีก
เหรอ ใครนะ
ไอ้เหินขับรถ
ที่อยู่กับเต้
ลุงไม่รู้จักหรอก
ขับรถเสียเต้
ตัวใหญ่กว่าพี่ฮิง
เหรอ
นั่งที่รถดี
อืม
ว่าบาป
ไม่มันสนิทกัน
<laughs> อืม โอ้โหนึกว่าพี่วุฒิไปไหนมาที่ไหนได้
อะไรอยู่แล้ว
พาไอ้ธงไป
ไม่ไปถ่ายคลิปพี่พาผมไปถ่ายคลิป
เกือบได้รถใหม่แล้วไอ้ผมนะ
เออ เหรอโอ้ไปถึงสตึกไม่แวะเข้า สี่แยกทางพาดหน่อยเอาคันไหนก็ขับมาเลย
ฮะ ทำไม
ระดับเสียวุฒิแล้ว
ไอ้ตุงไม่ขับ
พี่วุฒิสักอย่าง
ตุงบอก
สองเดือนก็
ตุงตุงขับไม่น่าถึงสิบเที่ยวหรอก
จ่ายได้แล้ว
เที่ยวรอดก่อนพี่
<laughs> ลงรถก่อนใช่ไหม ไอ้ธงบอก
ไม่รอดก่อนอะ
ไอ้ธงบอกไม่รู้จะออกปากบ่อพ้นหรือเปล่า
ไม่ไม่
ไม่แต่รถอะแรง
แรงแรงอยู่
ฮะ
รถแรง
ไม่พูดถึงแรงอะแต่ว่าแบบ ฝุ่นไงฝุ่นไง
ได้แต่ว่า
ลงมาอย่างนี้เลยอ่ะคนงอก
มันเข้านะ
<laughs> ต้องแบบใส่หมวกไอ้โม่งนะ
มีแอร์มีแต่ว่ามัน
เย็นไหม
อ๋อมันเข้าได้เย็นอยู่
เย็นเย็น ลมแรงเลยเย็นเลย
มันภายในเดิมๆไหม
อืม
วิ่งทางเนี่ยออกมาตัว
หรือว่าอะไร
ข้าง
ขาวอ่ะ
พี่พี่พี่วุฒิบอกข้างในไม่เหลืออะไรแล้ว
ในมุก ในไม่เหลืออะไรแล้ว
<laughs>
ที่ดอนของ
เรือนไม้นี่เอาเอามือเอามือหมุนเอาเลยรุ่นนั้น
แต่ว่าถ้าขับเองอ่ะมันก็น่าซื้อนะคันนั้นอ่ะ
สามแสนใช่ไหม
สามแสนหกอ่ะ
เครื่องเครื่องรวมไหม
เอ้ย ที่บ้านผมไอ้นั่นมันอยากได้เนี่ยไอ้ยุทธอ่ะบักยุทธอ่ะอยากได้อ่ะ
เครื่องรวมนี่แหละ
เฮ้ย
เฮ้ย
บักยุทธ
เล่มทะเบียน
หมอดีนะเว้ย
พี่โกเขียวอ่ะ
พร้อม เล่มทะเบียนพร้อมขับเองอ่ะได้อยู่นะ
ไอ้ ลูกน้องบักลีอ่ะ
แต่ว่าจ้างคนขับคนขับงอแงแน่นอน
มันอยากได้อ่ะ
เพราะว่ามันขับยาก
ยุทธรถเกี้ยวนะ
มันต้องมาเปลี่ยนคาร์ดใหม่ เปลี่ยนเป็นคาร์ดลม
อืม
ไม่จบอีก
<laughs>
ได้ยกเกียร์มา
อืม
ไม่ถ้าเปลี่ยน
ภายใน
โอ้
หัวน่ะ
เราเผาทุ่งแล้วเว้ย
เปลี่ยนหัวเปลี่ยนน้ำใหม่อ่ะ มันก็ใช้ได้อยู่
เครื่องร้อยแปดห้าวะ
สองร้อยสิบโลเทอร์โบ
โอ้เครื่องสองร้อยสิบเลยเหรอพี่
เทอร์โบ
โอ้เขาวางเครื่องมาใหม่
เครื่องเครื่องติดรถเลย
เครื่องมาเลย
ครับ
โอ้
เครื่องญี่ปุ่นเทอร์โบ
เครื่องเทอร์โบ
เครื่องดีกว่ารถผมตัวนั้น
แต่มันไอแล้วมันไอแล้ว
มีโบด้วยเนาะ ฮะอ๋อเป็นไอแล้ว โอ้แต่ว่ารถไซต์งานก่อไอ้ไซต์ในร้านวัสดุมันอย่างนี้นะ
กระบะมันใหญ่ไง
เขา
สองเมตรยี่น่ะ
ฮะ
ความกว้างอ่ะ
โอ้ สูงนะหกสิบ
สูงหกสิบ
ต้องใส่นั่นเอง
ยังไงก็ใส่
รุ่นนี้ ไม่ต้องใส่ละแนงกันรุ่นเนี้ย
ใส่หกตันอ่ะ ก็ใส่หกตันอ่ะ
เอายางก้าวมาดีกว่าจะวิ่ง
นี่วิ่งคู่กับยางก้าวได้เลยนะถ้าเอามาเนี่ย
เจอแล้ว ที่เราตามหาเมื่อคืน
ยางก้าวให้พี่
นู่เอาไปบ้านเนาะ
เอาเอสเจ็ดร้อยมาเลย
เยอะ
ถ้าขับเองน่าซื้ออยู่
อ๋อ
พี่ไปซื้อไหม
อู้พี่ซื้อมาไงครับ ขนาดขนาดไอ้ธงไปกับพี่ไอ้ธงยังสายหัวเลยใครจะขับ โอ้ตายตายกูเป็นโรคปอดตายพอดีเลยก็
เสร็จเสร็จงานนี้คือทุนเลยพี่
โอ้โหพี่มันจะได้คืนทุนหรือมันจะ มันจะได้ขายซากอะ
มันมีหลายที่เลยพี่ ไองานคาราบาวเนี่ย มันมีหลายที่เลย
มีทุกจังหวัด
ทั่วประเทศมั้ง ไม่ใช่ทุกจังหวัดหรอก
เสร็จนี่ไปนู่นต่อเสร็จตรงโน้นไป
เคลียร์แล้วเคลียร์แล้ว
เคลียร์แล้ว
แล้วนี่พี่ กลับไหนกลับละหานทราย ทำไมวันนั้นนะบอกเอาป้ายทะเบียนรถมาแล้วทำไมไม่ยอมติดตั้งแต่ก่อนวันที่ สิบห้าสิบหก
ผมผมติดวันที่สิบเจ็ด
โอ้
หกเก้าหนึ่ง
ก็รู้อยู่ก็ก็ที่ผมที่ผมคุยกับพี่พี่บอกว่าผมเอามาแล้วอยู่บนรถ ใช่ไหมแล้วพี่บอกจะไปถ่ายน้ำมันเครื่องก่อน
นี่เลย
ผมถามพี่วันที่สิบสี่ใช่ไหม
ครับ
โอ้ถ้าพี่ติดก่อนนะโอ้เต็มตีน
ซื้ออยู่
ผมซื้อผมซื้อหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์มันมันออก มันออกห้าหนึ่งเก้าใช่ไหม
ออกอะไรนะ
มันออกห้าหนึ่งเก้า
แปดอะไรแปดเก้าหนึ่ง
เออนี่ตัวกลับได้เลยอ่ะ ผมฝันว่าไอ้ตัวเล็กมันเอาตังค์ให้โอ้ถ้าเป็นถ้าฝันมันบอกว่าให้ร้อยห้าสิบเก้าบาทนะพี่โอ้ได้เลย <laughs> นี่ครับพี่วุฒิติดแผ่นป้ายช้าไว้นิดเดียวเอง
ช้าหนึ่งวัน
อืมไม่งั้นนี่
แต่ป้ายมันมาก่อนหน้านี้แล้ว
ถ้ายายด้วงเห็นนี่ยายด้วงซื้อด้วยนี่ พี่วุฒิป้ายมันมาแต่พี่วุฒิเอาไว้ในรถครับเขาบอกรอไปถ่ายน้ำมันเครื่องเขาก็เลยไม่เอามาติด
ผมก็ไม่ได้ซื้อเลย ผมซื้องวดก่อนนู้น
เหรอ
ใช่
โอ้น่าเสียดายนะพี่ แล้ว
แต่งวดที่ออกเนี่ยไม่ซื้อ
เออ น่าจะติดไว้หน่อยนะ นี่มันถือว่ามันถือว่ามันค้ำคูณนะพี่นะ พอเราติดป้ายมันก็ถือว่าถูกนะ นี่ครับ
กินข้าว
กลับแล้วไปไปพี่ครูนินจะรอกินข้าว รอไหม ไม่เคยรอ
ไม่รอแล้วดึก
<laughs> อ่ะพี่วุฒิกลับแล้วครับ ดัมซิ่งดินด่วนเรา พาทอทงไป เอ้า ขวดไม่ได้แช่บ่ชู ไอตัวขวดไม่ได้แช่ไว้ดิ
ไหน
ขวดที่เก็บไว้เมื่อเช้า
นู่นนะ
โอ้แช่อยู่ ชูกินกระป๋องครับ เมื่อวานกลับบ้าน แป๊บเดียวนะมันเส้นทางตรงเนาะ
โอ้ ก็จะแบบแป๊บกว่าพี่
ชั่วโมงไหม ชั่วโมงหนึ่งไหม ขับรถ
จริงเหรอ
ไม่ถึงไง ก็ถือว่าแป๊บเดียวแล้ว กลับบ้านบ้านลำบ้านจะรวย อย่างว่าแหละมันเลี้ยวไปมันก็ไม่ได้เข้าไกลเนาะเลี้ยวถนนเข้าไปมันก็ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับยิ่งยิ่งเส้นตรงถนนโล่งๆด้วย
แซงแม่งหมดทุกคัน
<laughs> ไอ้แซงหมดไม่ว่าลืมทางเข้าบ้านเองเฮ้ยเลยตะเลิดตะเลิด